วันนี้มาพามาชม ทุ่งนานะครับ อันนี้เป็นในส่วนของนาบัวเนาะ เอ้ยเป็นสระบัวเนาะ สระบัวปุ๊บเห็นไหมครับ นี่สระบัวก็เพิ่งปลูกปีนี้นะครับกำลัง กำลังขยายตัวนะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นนาบัวนะครับ ก็ เพิ่งปลูกนะครับคราวที่แล้วหนอนลงนะครับ ก็ ปล่อยน้ำออกปล่อยให้แห้งแล้วก็ตัดใบทิ้งนะครับ ฆ่าหนอนไปเดี๋ยวกำกำลังงอกนะครับ นะครับ ในส่วนของนาบัว เรามาดูในส่วนของ ต่อไปมาดูในส่วนของ นาข้าวเนาะ ครับทุ่งนาบรรยากาศนี่ต้นมะพร้าวเนาะ กำลังปลูกนะครับเกษตรปีแรกเนาะ กำลังอาจจะยังไม่เป็นรูปเป็นร่าง ครับ อันนี้ในส่วนของนาข้าวเนาะ นาข้าวเราก็ประมาณ ก็
ห้าไร่
ห้าไร่ นาข้าวปลูกประมาณนาห้าไร่ ก็มีทิ้งไว้ทิ้งเป็น ให้หญ้าขึ้นบ้าง ครับนาข้าว นี่นะครับนาข้าว
ทั้งหมดยี่สิบสามไร่ แบ่งส่วน
นี่ครับ ส่วนตะไคร้เราก็ปลูกใน ตะกร้านะครับ นี่แมงลักแมงลักก็ปลูก ในถุงนะครับ แมงลักมีแมงลัก นะครับ ครับ มี อันนี้ก็ต้น ขนุนเนาะในถุงยังไม่ได้ลง นี่ก็ต้นขนุนนะครับ ยังไม่ได้ลงตะไคร้นะครับ มาดูนาข้าวกันนะครับ ก็อันนี้ก็อุโมงค์ต้นไม้เนาะอุโมงค์ต้นไม้ อันนี้เป็นต้นไม้มัน ขึ้นเองเนาะอันนี้ทางอันนี้ทางในในส่วนของนาเราเองนะครับ ทางของเราเองนะครับ ที่เราใช้รถเกรดเกรด เป็นทางเข้านานะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูหญ้าเนเปียเนาะ มาดู ค่อยๆดูไปเนาะ คนไลฟ์มือใหม่เนาะอาจจะไม่ค่อย พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่เนาะอันนี้ก็นาบัวเนาะ ระหว่างทางแล้วก็ดูต้นบัวไป นะครับมันกำลังขึ้นใหม่นะครับ คราวที่แล้วมัน ตายตายไปเนาะหนอนลงเนาะ หนอนลงนะครับ โอ้ก็ไกลเหมือนกันเนาะ ทางเข้า ค่อยๆดูไปเนาะโอ้ดูนาข้าวไปเนาะ ดูนาข้าวไปนะครับ ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับ นาข้าวนะครับ ก็ ละแวกนี้ก็มีตรงนี้เลยครับ ข้าวสวยนะ ตรงอื่นก็ข้าวคนอื่นข้าวไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ดูนาข้าวไปนะครับ ค่อยๆดูไปเนาะเราก็ มีต้นสแกเนาะเป็นอุโมงค์ อุโมงค์ต้นไม้เนาะ เราก็มีอุโมงค์ต้นไม้ <coughs> เดี๋ยวก็เอาเอาเดี๋ยวเอาถั่วมาปลูกนะครับ ตรงอุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้ กำลังซื้อตะข่ายอยู่ ตะข่ายจากประเทศจีนสั่งสั่งทาง Lazada ถูกนะ นี่ครับอันนี้ก็ ปลูกบัวเหมือนกันครับแต่ว่า หญ้าจะเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวหญ้าหญ้าตรงนี้ตายไปเดี๋ยวบัวก็ขึ้นแซม ด้านฝั่งนู้นก็บัวเหมือนกันเนาะ ค่อยๆดูไปอันนี้หญ้าเยอะมากนะครับ นาบัวทีนี้ช่วงนั้นมันแล้งเนาะ ก็ค่อยๆดูไปนะครับ อย่าเพิ่ง หนีจากกันไปนะครับเพราะว่า จุด เด่นยังอยู่ข้างหน้านะครับ จะพาไปดูนะครับ จะสั่นไปนิดนะครับ ทางก็ไกลนิดนึงนะครับ เดินก็สองสามนาที อันนี้จะเป็นในส่วนของ อ่าที่เราปลูกไว้เนาะมะพร้าวนี่มะพร้าวเพิ่งปลูกไปแรกนะ อาจจะยังไม่ใหญ่เนาะมะพร้าวนี่ มีมะพร้าวประมาณยี่สิบกว่าต้นนะครับที่ปลูกไว้นะ ปลูกค่อนข้างถี่นิดนึง แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นคลองน้ำเนาะคลองน้ำสาธารณะ นะครับคลองน้ำ นะครับคลองน้ำสาธารณะ นะครับยาวไกลมาก แล้วก็จะมีในส่วนของหญ้าเนเปียเนาะ เนเปียปากช่องเนาะครับเนเปียปากช่อง นี่ครับเนเปียปากช่อง หญ้าเนเปียปากช่องเราก็ปลูกไว้เยอะนะครับเพื่อเป็นในส่วนของการแจกพันธุ์ให้เกษตรกรต่อไปนะครับ เราก็ไม่ได้ผมไม่ได้เลี้ยงวัวหรือเลี้ยงไก่นะครับที่ปลูกก็เพื่อยึดหนึ่งยึดฝั่ง สอง เอาแจกให้กับเกษตรกรครับที่เลี้ยงวัวหรือเลี้ยง ไก่เลี้ยงปลานะครับ เพื่อให้เขาพันธุ์ไป เผยแพร่ต่อไปอันนี้ก็ต้นมะเขือนะครับ ต้นมะเขือเนาะ ต้นมะเขือเนาะ ครับมะเขือ กล้วยก็มีนะครับกล้วยก็มีเพิ่งปลูกนะครับเพิ่งปลูกปีนี้ปีแรกเนาะ ปีนี้ปีแรก อาจจะยังไม่เท่าไหร่เนาะ พวกตะไคร้ก็เพิ่งปลูกนะครับทุกอย่างเพิ่งเพิ่งปลูก อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแตง แตง แตงอันนี้รู้สึกว่าจะเป็นแตงเนาะ นี่ครับต้นแตง ครับกล้วยนะครับเพิ่งปลูกนะครับ งามบ้างไม่งามบ้างเนาะแล้วแต่ อันนี้ก็มะพร้าว โอเคนะครับ ก็มี ถั่วนะครับ ถั่วนี่ก็ปลูกจนกินจนเหนื่อยแล้วครับ จนจะวายแล้วก็มีถั่ว นะครับ ถั่วมี กล้วย มะพร้าว แตงนะครับมะเขือครับ อันนี้ก็แตงนะครับ แตงก็เก็บกินบ้าง โตก็เก็บนะครับ นี่ครับก็เป็นดอก มีทั้งแตงทั้งถั่วอยู่ด้วยกัน อันนี้ต้นถั่วมันแก่แล้วมันก็ตายไปนะครับ อันนี้มะเขือเนาะมะเขือ อันนี้ก็แตงเนาะ
เออทางน้อง ไว้หน้าบัว
อันนี้ก็ แตงเหมือนกันนะครับ แตงเหมือนกันก็เก็บกินเรื่อยนะครับ
เอาประตูน้ำล้นลงน้ำ
นี่ครับ นี่ครับประตู อันนี้ก็ประตูน้ำล้นนะครับ ที่ทำไว้ทำประตูน้ำล้น นะครับ ก็มี
ตรงไปในป่าบัวบ่
หลายอย่างเดี๋ยวไปมึงกัน นี่ครับก็มีแตงนะครับ อันนี้ก็ต้นแตงเหมือนกัน นะครับ ต้นแตงเหมือนกันปลูกไว้ อันนี้ก็แตงนะครับ เราก็ปลูก กินอันนี้ก็ถั่วมีถั่วตายไปบ้าง นะครับ อันนี้ก็แตงโม นะครับแตงโมกำลังนี่ครับ แตงโมกำลังขยายเลย นี่ครับแตงโม มันกำลังเป็นลูก แต่แต่มีหนูมากินครับ แตงโม เดี๋ยวต้องต้องแก้แก้แก้เกมเรื่องของหนูกินแตงโม นะครับ อันนี้ก็ น่าจะเป็นแตงกวานะครับ แตงกวา ครับถั่วแตงกวาปลูกปลูกไปหมดปลูกไปเรื่อยๆนะครับ ปลูกไปเรื่อยๆอันนี้ก็อันนี้ก็แตงโมเหมือนกัน ครับแตงโม ครับเป็นลูกแล้ว ลูกหนึ่งก็หนูกินไปนะครับ เป็นลูกแล้ว เดี๋ยวกำลังแก้เกมอยู่ว่า อาจจะเอาหาอะไร ขวดพลาสติก ใส่แตงโมในขวดพลาสติกเหมือนญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ก็แตงเหมือนกัน น่าจะแตงไทยนะ อันนี้ก็หญ้าเนเปียปลูกเป็นแถวเลยครับ อันนี้ก็มาดูถั่ว นี่ครับ อันนี้ถั่วที่ยังไม่เก็บเนาะ นี่ครับ ถั่ว เนาะก็ฝักใหญ่ ก็มีเพี้ยบ้างนะเพราะเราไม่ได้ฉีดยาเนาะ ก็มีเพี้ยบ้าง ไม่มีเพี้ยบ้างอ่ะ กินสดได้นะครับ อันนี้เราไม่ได้ฉีดยา ก็ไม่เป็นไรนะครับ มีเพี้ยบ้างอ่ะ ก็ล้างน้ำเอา มีเพี้ยอย่างเงี้ย เราก็ล้างน้ำเอานะครับ เราปลอดสารเนาะ เราไม่ไม่ได้ซื้อ เรากินเพื่อ สบายเนาะ หันมาดูในส่วนของนาบัวเนาะ ตรงนี้นาบัวนะครับ นาบัวกำลังขยายตัวนะครับ
สองเดือน
ประมาณอีกสองเดือนน่าจะเต็มเต็มสระ
นั่น
นะครับ อีกสองเดือนน่าจะเต็มสระ นะครับ ดูภาพวิว นะครับดูภาพวิว
เดี๋ยวไกลๆ
ดูวิวไกลๆนะ ดูภาพวิวนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับมีต้นตาล ท้องนานะครับ นาบัว เดี๋ยวยังยังไม่โตเท่าไหร่ แล้วก็มาดูในส่วนของวิว วิวน้ำเนาะก็สวยนะครับนี่ ดูวิวนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างสวยนะสวยงาม นะเดี๋ยวตรงนี้จะ ตรงนี้คันคูนี่จะปลูกอินทผลัมไปทั้งหมดเลย อินทผลัม อ่าอบ พันธุ์กินสุกนะ ปลูกเพื่อเป็น เป็นวิวสวยๆเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นอนาคตก็คงเป็นบ่อปลาบ่อตกปลานะครับ ให้คนมาตกปลาพักผ่อนหย่อนใจเนาะมีต้นไม้มีอะไรนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยว รีวิวคลิปหน้าอีกใหม่นะครับผม